การใช้ 没有没有 ถ้าแปลตรงตัวจะแปลว่าไม่มี 没有 ตามด้วยคำนาม จะหมายถึงไม่มีสิ่งนั้นๆ ไปดูตัวอย่างกันครับ 没有钱没有钱 ไม่มีเงิน 没有车没有车 ไม่มีรถ 没有房没有房 ไม่มีบ้าน 没有 ตามด้วยคำกริยาจะหมายถึงไม่ได้ทำกริยานั้นๆ ไปดูตัวอย่างกันครับ 没有吃没有吃 ไม่ได้กิน 没有说没有说 ไม่ได้พูด 没有看没有看 ไม่ได้ดู